สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ผมดูมาแล้วนะครับสำหรับที่ หลายๆคนนะครับพยายาม ให้เราดูมาตั้งแต่ตอนช่วงสัปดาห์แรกๆที่ หนังเข้านะครับผมใน Netflix นะครับ K-Pop Demon Hunter นะครับคือดูในตัวอย่างเนี่ยมันน่าสนใจอยู่แล้วและคิดว่าน่าจะสนุกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นพอไปดูก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกมากๆแต่มันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะฮะ แต่สิ่งที่แบบว่าเกินคาดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเพลงเพราะคิดว่าเพลงมันจะต้องดีมากๆอยู่แล้วเพราะว่าจะต้องงัดไม้เด็ดมาเพื่อเผื่อจะป้ายยาคนที่ไปดูหนังแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ฟัง K-pop หรืออะไร อันนี้อาจจะแบบโดนตกด้วยเพลงของเขาอะไรพวกนี้แต่ต้องต้องบอกเลยนะใครที่ไม่ใช่สาย K-pop ไม่ได้ฟัง K-pop อะไรแล้วไปดู K-Pop Demon Hunter นี่ต้องบอกเลยว่าเพลง K-pop เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะทุกเพลงขนาดนั้นอ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้ในในเรื่องหูในเรื่องมันเพราะแบบน้ำน้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวเออในช่วงยุคหลังๆเนี่ยหลายๆวงที่ comeback เนี่ยต้องลุ้นว่าหนึ่งอัลบั้มเนี่ยจะมีเพราะเกินสี่เพลงไหมเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันเพราะทั้งอัลบั้มหรืออะไรอย่างนี้นี่คือสบายใจได้เลย หลังๆนี่เน้นออกซิงเกิลหรืออะไรแบบนี้มา ผมก็เลยแบบบางทีมันก็จะมีแป๊กบ้างปังบ้างอะไรอย่างนี้แต่นี่เหมือน เหมือนคัดกันมาแบบสุดตีนมากอ่ะอันเนี้ย produce เก่งจัดๆเลยเพราะว่าในเนี้ยฮะ อย่าง ศิลปิน หลายๆคนที่เราได้ฟังเพลงที่เขา ทำในเนี้ยผมมันเจ๋งมาก ของเพลงตัวเองเขามันยังไม่ได้ปังขนาดนั้นเลยผมก็รู้สึกเสียดายว่าโอ้โหน่าจะมีการผนึกกำลังโปรดิวเซอร์หรืออะไรแบบนี้เหมือนอย่างในหนังเรื่องนี้บ้างเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเขาทำออกมาให้มันสุดนี่มันก็ได้ขนาดนี้เลยนะแล้วก็ไปดูในผมผมนี่แบบดูแล้วผมไปนั่ง search ดูเลยว่าเออใครเขาเป็นคนร้องเพลงมั่งวะเนี่ยก็เห็นหลายๆคนเขาจะเป็นแบบพวกที่เขาทำงานเบื้องหลังด้วยหรือบางคนก็ที่อายุแบบเยอะๆแล้วนะสามสิบกว่าๆเลยพวกนี้โอ้โห ฝีแต่ฝีมือการร้องฝีมือการทำเพลงเขามันสุดยอดจริงว่ะอันนี้สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่ดูแล้วรู้สึกว่าเขาเปิดเรื่องมาได้ดีมากนะด้วยการเอา เพลง ที่มันเป็นไฮไลท์อ่ะไฮไลท์หลักที่มันโชว์ในตัวอย่างอันนั้นอ่ะเอามาสะกดเราอยู่ในตอนแรกเลยทีนี้เราก็คือแบบเปิดใจแล้วว่า บวกอ่าเป็นบวกทั้งเรื่องแน่นอนไปแบบในแง่บวกทั้งเรื่องแน่นอนอันนี้ไอเพลงไอ อ่าเอาลืมลืมชื่อเพลงแล้วเมื่อกี้เพิ่งฟังเมื่อกี้ <laughs> ผมไปจำได้แต่อะไรนะ Take Down Golden อะไรอะไร How is done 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 อะไรตอนต้นอ่ะ เออ ไอตอนแรกผมว่ามันเปิดเรื่องในของเนื้อเรื่องผมก็ยังเฉยๆอยู่อะ ไอเรื่องของตัวละครเอกสามสาวที่เป็นแบบต้องหน่อยๆอะไรนั้นก็แบบยังเฉยๆแต่ตอนที่เป็นเพลงเปิดมาตอนแรกโผล่มาก็น้ำตาคลอเลยนะครับด้วยความที่โอ้เพลงเจ๋งมากอะแล้ว มันมีแบบ ช่วงที่เป็นโชว์เพลง Golden เนี่ยผมแบบโหร้องไห้หนักมากอ่ะหูแบบหูเคลือบทองเลยโอ้โหสุดยอดมากจริงๆอันนี้ด้านเนื้อเรื่องผมก็ชอบการที่เขาพยายามจะใส่คอนเซปต์ในส่วนของ K-pop เนี่ยแหละ ในส่วนของ K-pop นี่ไปนำเสนอในเป็นแบบหนังแอคชั่นปราบปีศาจได้ไหมเป็นแบบแนวแบบปราบปีศาจแล้วก็เขาก็เข้าใจคิดคอนเซปต์อะไรพวกนี้ว่ามันทำออกมาดีมากเลยว่าผมคิดว่าไอ้เรื่องแบบนี้ก็คิดยากอยู่เหมือนกันฮะหลักๆในเรื่องนี้ก็คือที่ สามสาวที่เป็น ทีมปราบปีศาจเนี่ยเขาแบบสืบทอดกันมาหลายรุ่นหลายรุ่นแล้วเป้าหมายของเขาเนี่ย คือที่เขาทำเพลงแบบนี้ในการที่จะตกแฟนๆแล้วก็คุ้มปกป้องคุ้มภัยพวกมนุษย์จากปีศาจด้วยเพราะว่าเวลาที่เขาเล่นเพลงพวกนี้แล้วแบบว่าคลองใจแฟนๆเลยวันนี้เวลาที่เขาเล่นเพลงระดับสุดยอดแบบนี้มันจะมีมันจะมีพลังฮอนมุนออกมา แล้วจะเป็นม่านฮอนมุนที่จะก่อเกิดไปทั่ว ซึ่งไอ้ม่านนี้มันจะทำให้พวกปีศาจมันอ่อนพลังลงมันก็จะออกมาอาละวาดได้น้อยลงนะครับซึ่งถ้าเกิดคลองใจแฟนๆได้ทั่วโลกเนี่ยแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนพลังฮอนมูนให้เป็นสีทองนี่คือพวกปีศาจจะขึ้นมาไม่ได้อีกเลยนี่ให้มันรู้ซะมั่งแต่พวกปีศาจล่ะจะยอมอยู่เฉยๆเหรอ ในเมื่อฝั่งนั้นน่ะ อยู่ในยุคที่แบบว่าวง Huntrix นี่คือ ครองแบบเขาเรียกว่าครองใจแฟนเพลงกันแล้วฝั่งเรามันต้องเอาบ้างแล้วว่ะ <laughs> ซึ่งอันเนี้ยผมเห็นในตัวอย่างอ่ะผมก็ชอบแล้วนะว่าเอ้ยฝั่งนั้นมันเอาบ้างว่ะ มันจะต้องทำให้พลังฮอนมูนอ่อนแรงลงเรามี member ที่เป็นเด็กฝึกมาตั้งสี่ร้อยปีเออกูฝึกกันมาขนาดนั้นเราก็มาเดบิวต์วงใหม่แม่งเลยคือซาชาบอยอันนั้นนะฮะเออแล้วเพลงแต่ละเพลงเนี้ยมันทำดีหมดเลยซึ่งตอนแรกอะผมก็คิดว่าเออมันก็ทำดูแบบ มันก็ดูน่าน่าน่าจะดูแบบเพลินๆสนุกสนุกถอดสมองอะไรเงี้ย มันก็เลยผิดคาดจากที่คิดไปนิดนึงว่าเออในเรื่องมันก็มีใส่ดราม่าแล้วก็ เนื้อเรื่องหลายๆจุดที่ผมว่ามันทำออกมาได้ดีแต่ผมเสียดายแค่ว่าไอ้วงซาชาบอยเนี่ยมันเด่นแค่ตัว ตัวจินอูคนเดียวในส่วนของที่มันมีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวในอดีตมีอะไรพวกนี้อีกสี่คนมันก็น่าสนใจอ่ะผมอยากรู้จักพวกเขามากกว่านี้เฉยๆผมเลยเสียดายตรงนี้นิดนึงแต่หนังมันสั้นอ่ะ ผมว่ามันควรทำเป็นซีรีส์หรือไม่มันก็ควรแบบยาวสักสองชั่วโมงเพราะหนังมัน หนังมันควรฉายโรงด้วยซ้ำผมว่าในเนี้ยถ้าดูในโรงน่าจะสุดยอดเลยอ่ะทั้งบรรยากาศเพลงแต่ละอันอะไรเงี้ย แล้วในส่วนตรงนี้อาจจะมีการพูดเนื้อหา spoil นิดนึงนะครับแต่ว่า spoil จุดสำคัญเนี่ยคงไม่เพราะหลายๆจุดนี้ต้องลุ้นเองจริงฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูจริงๆก็อยากจะเมาส์แบบเต็มที่หน่อยแต่ก็เผื่อไว้ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเพราะอย่างเพื่อนผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูนะครับ คือผมไม่คิดว่ามันจะเล่าตั้งแต่เริ่มเลยว่า ตัวเอกของวง Huntrix แล้วที่เป็น vocal อย่างลูมิเนี่ยเป็นปีศาจเหมือนกัน ผมก็เพราะว่ามันมีอักขระปีศาจบนตัวเหมือนกันแล้วเธอจะทำยังไงล่ะอย่างเงี้ย เธอเป็นเธอเป็นนักล่าปีศาจที่เป็นปีศาจไอ concept เนี้ยมันก็เห็นในการ์ตูนในหนังในเกมหลายๆเรื่องก็จริงแต่ในเนี้ยมันเอามาเล่าโอเคเลยฮะในส่วนของดราม่าของอะไร เพราะว่าในตอนในตอนส่วนที่ผมชอบที่สุดในเรื่องน่าจะเป็นตอนช่วงเปิดตัววงซาชาบอยใหม่ๆอ่ะเพราะว่าวงบอยแบนด์วงนี้คือเขาก็มาเพื่องัดกับวงเกิร์ลกรุ๊ปสามคนนี้ไงแล้วเออเว้ยผมก็นึกว่ามันจะเหมือนแบบปกปิดเลยแล้วมันก็ไม่ปิดนะ คือก็เห็นกันตั้งแต่แรกเลยว่าพวกพวกกูกูคือปีศาจเนี่ยแล้วพวกสามสาวก็รู้สึกแบบเหม็นขี้หน้าพวกมันตั้งแต่เริ่มเลยพวกมันเป็นปีศาจเราต้องจัดการมัน <laughs> อะไรเงี้ยเออผมก็ ผมก็ผิดคาดไปหน่อยว่าเออมันก็เปิดตัวกันมาโต้งๆเลยนี่หว่าโดยที่ซาชาบอยเนี่ยเขาก็ทำเพลงมา เพื่อที่ว่าคลองใจแฟนๆเวลาแย่งแฟนๆของฝั่งสามสาวไปได้เนี่ยพลังฮอนมุนแม่งอ่อนแรงลงเปลี่ยนเป็นสีชมพู <laughs> แล้วแบบปีศาจก็จะออกมาขึ้นมาบนโลกได้มากขึ้นแล้วก็ดูดวิญญาณคนไปได้มากขึ้นนี่แหละอันนี้คือข้อเสียของซาชาบอยเลยนะครับว่าคุณไม่รักแฟนเพลงของคุณเลยอะครับแฟนเพลงเขาเทใจให้คุณขนาดนั้นคุณไปดูดวิญญาณเขา แฟนเพลงแม่งหายไป อู้มันหายไปเท่าไหร่วะไอตอนช่วงปีศาจออกมาได้เยอะๆเนี่ยเอออันนี้อันอันนี้ไม่ดีเลยฮะเนี่ยคุณนี่เป็นวงบอยแบนด์ภาษาอะไรฮะแฟนเพลงคุณฟังรอบเดียวแล้วแฟนแฟนเพลงคุณตายไปเลย <laughs> แล้วแล้วไอตอนที่เขาปล่อยเพลงไอ Your Idol เลยนะที่เป็นแบบไม้เด็ดเลยเพลงก็เท่สัตว์เลยนะครับตอนตอนนั้นคือแฟนๆบอกเป็นปีศาจกูก็ยอมแล้วกูยอมวิ่งเข้าไปตายเลยอะไรเงี้ยเลยนะโอ้โหโหดจัด จากข่าวหายลายลอย <laughs> โอ้โห มัน มันก็แบบไอเพลงแต่ละอันที่เขา เอามาใช้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยแล้วมันกลายเป็นว่าปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบแนว musical เท่าไหร่ ถ้าแบบนั่งดูไปก็หลายๆอันผมก็แบบอืมก็นั่งดูไปเฉยแต่อันเนี้ย มันกลายเป็น moment น่าจะเป็นความรู้สึกครั้งแรกในชีวิตผมเลยมั้งที่นั่งดูแบบแนว musical แบบนี้แล้วผมเฝ้ารอว่าเพลงจะมาเมื่อไหร่ <laughs> เพราะว่าแต่ละเพลงมันเจ๋งๆทั้งนั้นเลยว่ะมัน มันโดนโดนเส้นทุกเพลงเลยส่วนใหญ่น่าจะเป็นสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้วด้วยนะครับ อันนี้ผมขอยก มิวมิว musical ของอีกอ่าหนังหลายๆเรื่องมาเพลงมันเพราะเหมือนกันฮะแต่ว่าบางทีมันออกมาถี่แล้วหรืออาจจะเป็นเพราะในนั้นเขา เป็นแบบแปลไทยได้ไหมร้องเนื้อร้องเนื้อไทยบางอันแต่อันนี้มันเป็น original ได้ฟังเลยมันก็เลยรู้สึกไม่ไม่จักจี้เท่าไหร่มั้งหรือคนบอกโซนี่เนี่ยทำได้เออโซโซนี่ทำถึงจริงนะนี่สุดยอดเลยเป็น musical แบบที่เราเฝ้ารอว่าเพลงจะออกมาเมื่อไหร่เลยอย่างเงี้ยฮะ แม้กระทั่งแบบตรงช่วงซีนที่แบบ มีการพูดคุยแล้วรู้จักกันมากขึ้นระหว่างอ่า <laughs> เรียกว่าเป็นผู้นำวง Huntrix กับผู้นำวง Saja Boys นะนะแล้วมันก็มีเพลงมาให้โอ้เพลงนั้นเพราะโคตรๆเลยเพลงที่ผมชอบที่สุดในเรื่องน่าจะเป็นเพลง Golden แหละครับมันไม่น่าจะมีอันไหนมาล้มเพลงนี้ได้เพราะร้องไห้หนักมากสำหรับเพลงนั้น ลองลงมานี่เลือกไม่ถูกเลยครับโอ้โหมันสุดยอดหลายๆเพลงเลยแต่ก็อย่างที่ว่าเป็นแนวที่เราชอบอยู่แล้วด้วยนะฮะ ส่วนในเรื่องคิวบูแอคชั่นปราบปีศาจอันนี้เฉยๆไม่ได้แอคชั่นอะไรขนาดนั้นฮะตอนแรกคิดว่าจะแอคชั่นเยอะกว่านั้นในนี้มันจะเล่าเรื่องในส่วนของการทำเพลงในส่วนของวิถีชีวิต ศิลปิน kpop นิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้ในส่วนนี้นิดหน่อยนะเรื่องปัญหาภายใน การผิดใจกันนิดหน่อยหรือวงแตกนิดหน่อย <laughs> เอ๊ะแต่วงแตกนี่อันนี้ไม่นิดหน่อย <laughs> แต่ว่าก็เข้าใจได้ในส่วนของดราม่าตรงนี้เพราะว่าตัวเอกเราเป็นเป็นปีศาจแต่ก็ปกปิดไว้ไม่ให้เพื่อนรู้นะอืมเพราะว่า เพื่อนเป็นนักล่าปีศาจแล้วเป็นทีมนักล่าปีศาจกันแล้วตัวเอกแม่งเป็นปีศาจเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะรู้สึกแบบแปลกๆแต่ไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นในส่วนที่ว่ามันเก็บไว้เฉลยภาคต่อไปได้นะเพราะในนี้เรายังไม่รู้ว่า นางเอกทำไมถึงมีอักขระปีศาจบนบนตัวและเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วนางเอกคิดว่าถ้าเกิดทำให้พลังฮอนมุนมันเป็นเปลี่ยนเป็นสีทองปุ๊บแล้วปีศาจขึ้นมาไม่ได้เนี่ยไอ้รอยอักขระปีศาจบนร่างกายตัวเองก็น่าจะหายไปเลยแต่ปรากฏว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะในตรงนี้คนบอกผมชอบเพลง Soda Pop เพราะเป็นเพลงที่คิดว่าวงปีศาจจะเอาเพลงอะไรมางัดพอเจอเพลง Soda Pop ไปตอนดูครั้งแรกโอเค อ๋อ เออผมถามนิดนึงฮะถามแชทเรานิดนึงคนดูช่องเราอ่ะเขาพยายามไซโคผมมากเลยว่าพี่ฟัง Soda Pop หรือยังฟัง Soda Pop ผมเฉยๆอ่ะผมไม่ได้ชอบแนวแบบหล่อใสกิ้งวิ้งขนาดนั้นไงผมก็เลยเฉยๆแต่มันต้องมีอะไรแน่มันต้องมีอะไรมากกว่าความหล่อใสกิ้งวิ้งในนั้นน่ะหรือพวกคุณชอบมากจริงๆฮะ แต่เพลงมันอาจจะสดใสเกินไปด้วยผมเลยแบบผมเลยแบบเฉยๆ เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่หลายคนเป็นภาพจำว่ามันนี่แบบนี้มัน kpop อ๋อ เออของผมจะชอบเพลงแบบเท่ๆมากกว่าฮะ เท่ๆกับดนตรีสนุกๆอย่างนี้ถ้ามันแบบสดใสมากเกินไปมันก็สดใส เออ เพลงเออเพลง Golden กับเพลงฟรีคนชอบมากอ๋อของผมชอบ ชอบทุกเพลงมันต้องบอกมันไม่มีเพลงไหนที่ไม่ชอบเลยเขาคัดมาอย่างดีจริงๆโอ้โห produce เขาทำงานกันเจ๋งจริงแล้วคนบอกว่าอะไรนะเป็นการร่วมงานกันระหว่างหลายตึกใช่ไหมเออไว้พอเขาผนึกกำลังกันมันได้เพลงที่สุดยอดระดับนี้นี่เอง คนบอกเพราะเห็นความหมายเพลงผมไม่ไหวมันใสไปหน่อยอ๋อผมจำความหมายเพลงไม่ได้เลยฮะแต่เพลงมันใสมากจริงๆและการแต่งตัวของไอ้วงซาเจ้าวอยเนี่ยผมไม่ชอบเลยว่ะผมไม่ชอบการแต่งตัวมันตอนแต่ว่าอีตอนที่เขาคืนร่างปีศาจแล้วมัน perform ร่างปีศาจนั้นเท่ชิบหายอันนั้นคือสุดๆเอาใจไปเลย ตอนเป็นร่างปีศาจโคตรเท่คืนร่างเหอะนะ <laughs> ตอนเป็นหนุ่มหล่อเนี่ยมันก็โอเคนะแต่ตอนคืนร่างปีศาจนี่มันหล่อกว่ามันหล่อกว่าตอนเป็นคนอีกอะครับผมผมชอบผมชอบ Your Idol รู้สึกพร้อมขายวิญญาณให้เลย แต่ว่า ถ้าคนจะชอบโซดาป๊อปจาก moment ที่มันเล่าในเรื่องผมผมว่าใช่เลย ในช่วง moment นั้นน่าจะสนุกสุดแล้วแหละไอ้ช่วงโซดาป๊อปเนี่ยตอนเปิดตัวไอ้พวกนี้ไง แล้วพวกนางก็แบบรู้สึกเหม็นเหม็นขี้หน้าไอ้พวกนี้แล้วไอ้พวกนี้เขา act ด้วยนะแต่นี่แหละผมเสียดายตรงที่ว่าไอ้อีกสี่คนไม่ค่อยได้เห็นเรื่องราวของพวกนี้เท่าไหร่อ่ะ อยากจะให้แบบเล่าให้หมดเลยแต่อย่างว่าโอ้แค่นี้ก็กินเวลาไปเยอะแล้วครับเราเลยได้เห็นแค่ตัวเอกเพราะว่าอย่างในเรื่องนะในวง ในวงในวงฮันทริกผมก็ชอบน้องโซอี้ที่สุดนะดูแล้วรู้สึกว่า บทของอีกสองคนจะดูค่อนข้างจะจางๆไปหน่อยเพราะในนี้มันก็ต้องเลือกโฟกัสไปที่ ตัวละครตัวนำนะครับทั้งสองวงเพราะว่าไม่งั้นหนังมันโอ้โหมันก็จะ ทิศทางของหนังมันจะยังไงวะนะนะมันแล้วมันต้องใช้เวลาเล่าเยอะจัดด้วยเพราะในส่วนนี้มันก็ เล่าของในเรื่องของ ความหลังของตัวผู้นำฝั่งซาจาบอยนี่ก็ทำดีนะ เพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะผมก็ชอบแล้วตรงนี้มันก็น่าจะ spoil ไม่ได้ให้มันเป็นจุดสำคัญเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราจะรู้สึกอีกแบบนึงแล้วเราก็พอได้เห็น ความจริงในตอนช่วงหลังๆในตอนช่วงปลายๆเรื่องนะเราก็จะเลยยังรู้สึกเหมือนเดิมแหละไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนไป <laughs> เพราะว่าเราเข้าใจความรู้สึกของมันเหมือนกัน ก็เป็นก็ถือว่าเป็นปีศาจที่ยังมีจิตใจอยู่นะฮะเราก็รู้สึกว่าอืมก็ แท้จริงแล้วนายไม่ใช่ตัวร้ายเหรอนายควรจะเป็นพระเอกอืมจะเป็นพระเอกอาจจะยังไม่ได้แต่ก็แต่ก็นายคือตัวเอกชายนี่ถ้าอย่างนี้เลยนะตอนแรกผมจะคิดอย่างนั้นเลยนะ ผมก็เลยว่าเออหนังเรื่องนี้มันคิดคอนเซปต์มาอย่างดีเลยว่ะ คนบอกว่าผมคิดว่าความหมายหมายแบบปีศาจมาร้องว่าคุณเป็นน้ำโซดาแล้วมันก็ยกดื่มแล้วแบบมัน contrast กับความน่ารักของเพลงดีเหรอ <laughs> คนบอกว่าจังหวะเพลงมันดีฮะแบบเหมือนว่าเอ้ยมันจะเอาอะไรมาสู้วะปีศาจไม่เอาเพลงสดใสมาสู้เลยอ๋อ ผมชอบตอนงานแจกลายเซ็นด้วยฮะที่ไอ้วงนี้เขาแทรกตัวเข้ามาเพื่อจะมาแย่งแฟนๆ สุดท้ายเป็นกลายเป็นนั่งร่วมโต๊ะเดียวกันแล้วแฟนๆก็มาขอลายเซ็นกันแล้วบรรยากาศไอ้สองสองวงนี้คือรู้แหละเขาคอมเมนต์กันนะแต่มันน่ารักดีฮะในส่วนนี้หรือแม้แต่ตอนแบบเป็นงานประกาศรางวัลเพลงอ่ะที่ว่าที่ที่เราจะเห็นในหลายๆรายการนะเนาะที่จะเป็นยืนแล้วสองวงสุดท้ายแล้วเขาจะประกาศว่าวงไหนได้ถ้วยอ่ะและอีกวงนึงก็จะยืนปรบมือกันเย้แสดงความยินดีและในนี้แม่งเป็นแบบ ได้ถ้วยแล้วแม่งแบบเย้แสดงความยินดีแล้วแม่งหันหน้าไปแบบไงแล้ว ให้มันรู้สมบ้างและและอีกฝั่งนึงก็คือปรบมือแล้วแบบในใจมึงนะมึงนะ <laughs> ผมว่ามันก็ทำออกมาเหมือน เหมือนแบบเสียดสีดีฮาฮาดีว่ะผมว่าเพราะว่าผมคิดว่าในรายการเพลงจริงๆก็อาจจะมีไหม วงที่แบบ ขอแสดงความยินดีด้วยครับมึงนะมึงนะ คราวนี้เป็นของมึงต่อไปเดี๋ยวเจอกูบ้าง <laughs> เพราะเหมือนอย่างตอนพวกวงวงนางเอกอะที่แบบว่าหน่อยโซดาป๊อปมัน mass มันแย่งแฟนเพลงเราฉันจะแต่งเพลง diss เออแต่งเพลง diss มันกระชากหน้ากากไอ้พวกไอ้พวกปีศาจพวกนั้นเออ diss มันให้หนักๆเลยเพื่อกอะไรเงี้ย <laughs> อันนั้นก็ชอบแบบ moment ตอนทำเพลงตอนแต่งเพลงสนุกเลยว่ะอันนี้ มีแฟนคลับจิ้นด้วยตอนแจกลายเซ็นคือโคตร relate กับชีวิตจริงเลยอันนั้นก็น่ารักดีนะผมชอบ ในตรงนี้ก็เลยเข้าใจ moment ที่หลายๆคนเขาจะชอบทั้งสองวงและไอ้วงซาจาบอยนี่มีคนชอบเยอะใช่ไหมแต่ผมนั่นแหละตรงในในตรงส่วนนี้อาจจะผิดคาดไปนิดนึงผมคาดหวังว่าจะได้เห็น moment ตัวละครในวงนี้เยอะกว่านี้ไงมันไปโฟกัสอยู่ตัวตัวเดียวเพราะไอ้อีกสี่ตัวมันก็ทำออกมาน่าสนใจดีครับในนั้น ก็เลยอยากรู้เรื่องราวของไอ้อีกสี่ตัวนั่นด้วย ส่วนจอมปีศาจ เออก็ก็สมกับเป็นจอมปีศาจมันก็ประมาณนั้นแหละนะ เออแล้วเราก็เลยไม่ได้เห็นว่าไอ้ร่างเต็มของมันเลยจริงๆมันเป็นยังไงเพราะในส่วนตรงนั้นคือต้องอ่าเป็นต้อง <laughs> มันต้องลดพลังฮอนมุนไปได้ขนาดไหนวะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าหลายๆประเด็นหลายๆหลายๆส่วนมันเอาไปทำภาคต่อแล้วเล่าต่อได้เลยนะเนี่ยแต่มันจะมีภาคต่อไหมนี่อยากรู้จัง ดูแล้วรู้สึกรู้รู้สึกว่าสนุกมากครับทำฉายโรงก็ไม่มีปัญหาฉายโรงน่าจะได้อรรถรสเพิ่มมากกว่าเดิมเยอะเลยด้วยในส่วนของเพลงเขาอะเพลงเขาเป็นแบบไม้เด็ดจริงๆ แต่ถ้ามันมีมีภาคต่อผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องทำเพลงออกมาให้มันสุดกว่าภาคแรกแล้วนะเพราะแค่นี้ผมก็นึกภาพไม่ออกแล้วมันจะสุดได้ขนาดไหนวะ อันนี้คือเกินคาดไปเยอะมากว่าเพลงแม่งเจ๋งจริงเพราะส่วนตัวผมเป็นคนชอบเพลงแบบที่ ที่เอออย่าง อย่างค่ายเกมอ่ะ <laughs> ไออย่าง Riot Game อ่ะของไอ้ League of Legends อ่ะที่มันเอาไปที่มันไปทำเพลง K-pop อ่ะโอ้โหมันทำโคตรดีเลยเพลงมันโคตรเจ๋งเลยผมคิดว่าเออน่าจะได้ feel แบบเพลงเจ๋งๆประมาณนั้นโอ้ก็ไม่คาดคิดว่า ก็จะสุดขนาดนี้เหมือนกันอันนี้ชอบมากชอบทุกเพลงของเขา ในส่วนของเสียงมีให้เลือกฟังเยอะเลยแล้วแต่พวกคุณชอบฟังแล้วกัน ผม จะขอพูดถึงเรื่องเสียงพากย์นิดนึงว่าพอไปลองฟังเทียบหลายๆภาษาทุกอันแล้วผมว่าเสียง original ที่เป็นเสียงอังกฤษแม่งเจ๋งสุดแล้วแต่ข้อเสียคือซับไทยบ้านเราเหมือนใน Netflix ผมรู้สึกซับมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยซับมันจะแปลทื่อๆไม่ค่อยได้ มันถ้าลองเทียบแล้วพอมันมีตัวเปรียบเทียบรู้สึกว่ามันมันทื่อแทบจะทุกเรื่องเลยว่ะ อย่างการ์ตูนเนี่ยก็ หลายๆเรื่องแปลทื่อชิบหายเลยบางอันก็แปลได้แบบไม่ได้อรรถรสอะไรเลยเหมือน เขารีบทำงานหรืออะไรยังไงวะผมแบบผมไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่ายฝ่ายแปลซับเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่หรือเขาต้องทำงานหนักขนาดไหนหรือวันนึงเขาแปลห้าสิบเรื่องเงี้ยเหรอก็เลยแบบส่งส่งแม่งไปเลย เห็นตลอดเลยซับแม่งดูมาดู Netflix กี่ไรแล้วซับแม่งโคตรจะทื่อโคตรจะไม่ได้อารมณ์หรือไงฮะได้แค่ตัวหนังสือมาแล้วต้องแปลเลยก็เลยไม่รู้บริบทปะไม่รู้ของเขาเลยในขณะที่คุณลองเปลี่ยนไปลองฟังพากย์ไทยดิพากย์ไทยเขามีการแปลบทพากย์ออกมาอย่างพิถีพิถันอะคือมันฟังแล้วมัน มันเข้ากับบริบทหนังแล้วมันคือ พากย์ไทยเนี่ย บทพากย์เนี่ยคือดีมากเลย ในส่วนเสียงพากย์เนี่ยก็ดีมากๆอยู่แล้วครับเสียงเสียงพากย์แต่แค่ว่าไอเสียงต้นฉบับ อังกฤษเนี่ยมันเหมือนมันทำมาไอ้พวกตัวละครนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหลายๆอันผมรู้สึกว่าผมมันดูแล้วมันเออมัน มัน beyond จริงเว้ยเหมือนเราเหมือนเราฟังไอเนี่ยอ่าดราก้อนบอลภาคเวอร์ชันอังกฤษอะที่เสียงอังกฤษมันเป็นเสียงต้นฉบับของดราก้อนบอลอยู่แล้วนะอันนั้นคือสุดยอด <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ไม่แต่แบบนั่นแหละนั่นแหละเหมือนแบบเสียงพากย์อังกฤษแบบนั้นที่แบบโหแม่ง เสียงพากย์แม่งโคตรเหมาะกับตัวละคร ทุกอันแบบเป๊ะๆจัดๆเลยว่ะอะไรเงี้ย อันนั้นแม่งทำเหนือกว่าญี่ปุ่นอีกอะเสียงพากย์ภาษาอังกฤษของดราก้อนบอลอะแบบนั้นอะ feel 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 แบบนั้นอะ บอกคิดสภาพว่าวันหนึ่งมีหนังมีซีรีส์เข้ากี่เรื่องแล้วเราไม่รู้ด้วยว่ามีกี่ทีมแปล เออ เนี่ย เดี๋ยวนั้นเนี่ยมันคือแปลเฉยๆมีคนบอกก็พี่ไม่ชอบโชกุนเสียงเล็กไม่คืออะไรวะ คุยคุยกับผมปะเนี่ย แต่เสียงพากย์ที่ดูแล้วได้อีกอารมณ์คือเสียงญี่ปุ่นอันนี้ก็เจ๋งไปมีเพลงแปลงบางอันด้วยอ๋อมีเพลงแปลงด้วยใช่ไหม ของเราดีแล้วฮะที่ไม่แปลงเพลงเพราะว่าจริงๆเนื้อเนื้อเพลงมันก็ค่อนข้างจักจี้นะเพราะว่าเกี่ยวกับปีศาจเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ คนบอกว่าโกคูหรือเปล่าเออผมก็งงว่าโชกุนเนี่ยผมนึกถึงกินทามะอะเดเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะกินโชกุนในกินทามะมันก็ไม่ได้เสียงเล็กไม่ใช่เหรอวะอ๋ออ๋อโกคูนะ อ๋อโอเคแต่นั้นถ้าใครยังไม่เคยดู K-Pop Demon Hunter ก็ ผมว่าควรดูนะผมว่ามันก็มันก็สนุกดีนะครับ ตอนท้ายๆเหมือนจะรีบๆไปนิดนึงแค่นั้นเองรู้สึกว่าหนังมันเวลามันน้อยไปหน่อย แต่ก็ถ้าจะรู้สึกว่าอ่ะแล้วถ้ามึงจะ ให้มันเล่ายังไงถ้าจะไม่รีบเออเออว่ะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าอืมก็ถ้าไม่รีบมันก็จะนานไปอีกใช่ไหมอ่ะงั้นรีบก็ได้ <laughs> ก็ได้ได้ได้งั้นรีบก็ได้เอาเป็นว่าตัวละครมันเข้าใจง่ายดีถ้างั้นปรับความเข้าใจกันง่ายด้วยถ้างั้นมันเออถ้างั้นก็ควรรีบไม่งั้นเดี๋ยวก็หาว่าหนังยืดอีกถูกไหมก็จริงผมว่าเออนึกไปนึกมางั้นก็ประมาณนี้แหละครับมันก็ดีแล้วล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายไปออกมันยืดครับบางตรงนู้นตรงนี้อาจจะไม่นะกลายจะกลายเป็นคนจะเริ่มไม่ชอบบางช่วงอีกก็เลยแบบเข้าช่วงกระชับแม่งให้หมดเลยนะครับตรงนี้คนบอกเชียร์ให้ทำเป็นซีรีส์ มันจะมีมันมันจะได้ไปต่อไหมนะฮะเนี่ยแต่เออโซนี่ทำถึงจริงนะครับในนี้เขาบอกว่างบน้อยฮะ อ๋อตอนแรกเขาจะใส่ประวัติมาสามคนเลยค่ายไม่คิดว่าจะดังจริงเหรอ เขา ไม่คิดว่าจะดังเหรอเขาได้ลองฟังเพลงที่ตัวเองทำหรือยังฮะเพลงแม่งขนาดนั้นมันควรจะต้องดังอยู่ดีฮะต่อให้ซีรีส์ไอ้ต่อให้หนังแม่งไม่ดังเพลงแม่งก็ดังอยู่ดี โห มันทำมาขนาดนั้น มันต้องคิดบ้างว่าควรจะดังแต่ก็ดีฮะถ้าภาคต่อไปทุ่มงบมาได้มากกว่านั้นก็น่าจะสุดยอดแต่ถ้าเวลาเพิ่มมันงบก็บานปลายอีกเนาะ อืม แต่นั้นก็เนี่ยฮะแต่ใครที่ชอบเพลง K-pop อะไรอยู่แล้วผมว่าควรไปดูครับ สนุกสนุกดีครับ ส่วนไอ้นิวมันรีวิวสั้นๆบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ประเทศของเขามันแข็งแรงจริงๆโอเคเฮ้ยแม้แต่ไอ้นิวมันก็ เยอะเลยนะ You're my soda pop my soda pop เฮ้ยมีกูมีผมคนเดียวเหรอครับที่ ไม่คนอื่นก็ต้องมี คนบนโลกมีอยู่ เจ็ดพัน กว่าล้านคนแม่งจะมีกูคนเดียวเหรอครับที่ผมเฉยๆกับโซดาพ็อปเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว ผมอาจจะเป็นเพราะผม ผมผมจะนั่นแหละเออในสไตล์ที่ชอบมันจะแตกต่างกันหน่อยแต่ไม่ได้ว่าไม่ชอบนะ แต่คือแบบไม่ได้แบบว้าวกรี๊ดขนาดนั้นไงอะไรอย่างงี้เออมีคนบอกโซดาพ็อป is the best เฮ้ยโหร้ายกาจ งี้นี่เอง ดังนั้นก็ขอจบความรู้สึกหลังดู K-Pop Demon Hunter ไว้เพียงเท่านี้นะครับในส่วนคนที่ยังไม่ได้ดูแนะนำให้ดูนะครับในส่วนคนที่ดูแล้วก็จะบอกว่าครับผมดูแล้วนะแหมถามทุกสัปดาห์จนแบบเออแต่เข้าใจเข้าใจ feel หลายๆคนคือแบบเพิ่งดูจบรู้สึกแบบโอ๊ยอยากรู้มันจะชอบเพลงไหนที่สุดอยากรู้มันชอบยังไงว่าเพลงมันไฮเหลือเกินใช่คนจะรู้สึกไฮกับเพลงมากแล้วอยากจะไปแบบ ระบายให้ใครสักคนฟังซะหน่อยไอ้นี่ก็ดูช้าเหลือเกินนี่ขออภัยครับผมทุกคนนี่ได้นั่งดูแล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ย มีอีกหลายสถานีต่อไปเลยเนี่ยหนังที่เข้าโรงมาเนี่ยฮะเดี๋ยวต้องไปนั่งดูด้วยอย่างสัปดาห์หน้ามันก็ Fantastic Four เนี่ยฮะอืม แล้วก็จะมีหลายเรื่องที่แบบอยากจะนั่งคุยกันก็อาจจะได้เจอกันบ่อยหน่อยฮะช่วงนี้กำลังอุ้มอุ้มชูบนสระน้ำได้เลยเนี่ยอุ้มชู yousay ix เยอะสุดลองมาเป็น gdz kb กำลังจมน้ำอยู่ส่วน gladiuz kb คืออยู่ใต้บาดาล นั่งเก้าอี้อยู่อย่างนั้นไปเลย นะเดี๋ยวไว้เจอกันในเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวก็รอดูอีกทีฮะแต่ Fantastic Four เนี่ยมีแน่นอนแต่จะมีเรื่องอื่นมาคั่นก่อนหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันนะครับตอนนี้สตรีมมิ่งได้หมด เข้าโรงได้หมดหนังเก่าได้หมดแผ่นเต็มบ้านไปหมดแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งดูนะครับโอเคครับ